สบายดีสบายดีเบิดสุขูสุคนพี่น้องจ๋าสบายดีตอนบ่ายเนาะ ลงมาค้นเข่า เขาเจ้า เขาเจ้างามปีนี้ คือบอกไปลงสนให้น้อยแล้วก็ออกนั่นนะอ้อย คนทางรถไทยนะไปก่อน อันนี้เขาเจ้าพี่น้องมันงามกะ รถไทยมันทางบ่ใหญ่เนาะบ่สูงพี่น้อง มันเต็มไว ได้ใส่อันตีนเล็กเอาเพราะว่า มันไปยาก มันลมแต่มันลมเนาะ งั้นเอ้ยอยู่นี่เด้อลูกเด้ออย่าไปแม่เด้อถ้าอยู่ห่มเด้ออย่าไปเด้อ ไข่พี่น้องเอ้ยไข่จนลูกย่างบ่ได้ มองก็มาซักไข่วังเที่ยงนี่ มันหอดนะกับไข่แน่ อยู่นี่เด้อ ว่าวนะเข้าใจเบิด ตะกี้ว่าสิปั้นมื้อนี้พี่น้อง คือสิคนบ่แล้วดอก หน้าให้ใหญ่มันล่ม ข้าวเจ้างามแฮงแต่มัดใหญ่ๆ เชื่อหลายๆอยู่ พรขึ้นเลี้ยงก็ได้ พรเป็นคนเลี้ยงมันจังอะนะ จังแน่น มัดแล้วเลยเนาะ ทั้งมัดทั้งขน มื้อเช้าเนี่ยก็คนได้รถหนึ่งแล้วก็พอดีมันเที่ยงก็ไปเฮ็ดกิน แดดพี่น้องยังมื้อแรงนี่ก็ได้
สบายดีพี่น้อง
มื้อแรงยังจะเมื่อบ้านเนาะ เมื่อเอากล้องมาหามาลาเลย คือขี้เมฆหลายทบาทนี่ พากันมากองเข่าอยู่นอกได้พี่น้อง ก็จะบดพ้นแล้วเนาะ พอเขาคนแล้วเขาก็สิปั้นได้นี่ แต่มื้อนี้นะคือสิคนมาแล้วดอก นายังให้บักใหญ่อยู่ ยากแต่น้ำให้ใหญ่รถไถมันลงบ่ได้ อ้าวเงินมาหยัง บอกให้มาอยู่โฮมไม่แล่นไปเอียง นี่นอนอยู่โฮมนี่เด้อยินบอกแม่สิไปค้นเขา มาไว้ นอนลง หูควมเบิดเว้านะ มักตามก้น คิดฮอดอินได้รวยบ่แม่รวยบ่เออ เมื่อหาอำลาดอกแมลงนี่ อยู่นี่เด้อแม่ไปค้นเขาเด้อลูกเด้อมันแดดเด้อ ไข่ หมอมาซักยาให้ เขาเจ้า ท่านได้สองรถนี่ก็ได้หลายเติบอยู่ดอก แก่ขึ้นไปมันเข้ารถหนึ่ง เขาเจ้า สี่ให้พี่น้อง เขางั้นเขาเจ้าก็พ่อเกี่ยวแล้วเนาะ พอดีเกี่ยวม่วนซ้ำนี่เนาะ แก่เขาโอ้ยได้ก็ขึ้นมานำ น้องเพิ่นกับไข่ ตีนเล็กกับมันก็ซ่าพี่น้องเพื่อสิได้รถหนึ่ง
ครับเนี่ยเอาของขึ้น
เอาขึ้นมายังเด้ อยากไปนำไข่อะอยากไป แดดอ่อนแล้วพี่น้อง ข้าวมันงามเนาะมันเต็มรถไว้ข้าวเจ้านะ สองรถกลัว กับทางรถกับบ่สูงแน่ ข้าวเก่าออกมากองอยู่นอกเนาะมันจังสิได้ปั้นง่าย ปั้นรอบสุดท้ายแล้วบานนี้ก็เนาะ ปั่นรอบสุดท้ายจะสิได้จักสอบเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกัน หมาก็ขึ้นมานำเบิดสองตัว เขาเต็มรถ เจ้าแม่เงินบ่ลูก ตกยังไงเด้อ นั่งดีๆลูก
เอาเลี้ยงเลี้ยง อันนี้เป็นเลี้ยงกองข้าวเจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวก็สิอยู่ฝั่งนี้เนาะ มาเบิ่งว่าข้าวเจ้าปีนี้สิได้จักสอบพี่น้อง ข้าวเจ้าสี่ไห่กับ ไห่น้อยหนึ่งเนาะ
ได้เลี้ยนเอาหัวเข่าพอย่านใกล้มาโจกพี่น้องเอ้ย เอาบ่มีอันข้าวตากก
สิเบิดแล้วล่ะข้าวเจ้า เหลือ เหลือไห่น้อยไห่หนึ่งเนาะ กับล้านหนึ่งล้านน้อยๆดอก เขาใส่ลายโพดรถจักนัก ถ้าแม่นว่าใส่ตีนยางนี่สิไว้อยู่พี่น้องแป๊บเดียวมาเทเนาะ แต่ว่าหน้าเขามันล่ม เลยใส่ตีนยางบ่ได้ใส่ตีนเล็กแก่
แดดขนาดนั้น
มื้อนี้ผัดบ่มีลมเนาะ เมื่อวานนี่คือว่าลมหนาวมาเลย ลมบ่ค่อยมีมื้อนี้ เมื่อกี้กองเขาไว้นกบินอุ้มเลย นกก็ฟ้ามากินเขาไว้ขนาดพี่น้องคันบ่ปั่นไว้เบิดน้ำนก
คนตั้งสิก่อนก่อน
เอาทางหลังพี่ก่อน แล้วเขาจังยืนยืนโยนลงอ่ะเด้ มันจังไว้ มือก็สิค้นจนมืดไปแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวก็แล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาปีได้ก็เพื่อสิแล้วก็จนข้างเหลือง
เอามาได้ก็จนสิได้คาน
คันบ่จ้างน้ำแน่นี่นะโอ้ย
ถ้าแม่นบ่จ้างเขาเจ้ามาซอยกับอันเกี่ยวข้าวนี่โอ้ย พอดีเกี่ยวข้าวเดือนกว่าพุ่นละจังสิแล้ว ใครเนี่ยแต่เลือดนักสู้ นักสู้พันข้าวเหนียวพี่น้อง เฮ็ดนาเมื่อยแล้วคันข้าวเป็นราคาก็พอเฮ็ดอยู่พี่น้อง คันราคาข้าวสูง
คันว่าเฮ็ดข้าวขายนี่โอ้ เฮ็ดนาขายข้าวนี่บ่บ่บ่เอาน้ำไผเด้อพี่น้อง
บ่ไหว นี่แหละพี่น้องอุปสรรคคนเฮ็ดนาเนาะที่บ่เฮ็ดหลาย
คันมีเงินเฮ็ดนาขายข้าว หลายๆถุงเด้
อื้อบ่คุ้ม
ถุงหนึ่งเฮ็ดขายอย่างเดียว
บ่คุ้มแล้วจ้างอย่างเดียวมันแพง
เขาจ้างเบิดเป็นหมื่นแต่เขาขายก็ได้หลายหมื่นนะบัดนี้ก็ยังเหลืออยู่
โตไล่บางตี้นี่เฮาเฮ็ดนานี่ได้ร้อยกว่าสอบนี่
คันถือข้าวแพงปีข้าวแพงอะได้
เฮาจ้างเบิดจักเท่าใดพันแล้วเด้เนี่ย
ได้คนนั้นได้โถเนาะ
จ้างเกี่ยวจ้างดำก็รวมแล้วก็เป็นหมื่นกว่าพุ่นแหละพี่น้องนี่
น้องเจ้า
เพื่อแล้วนานี่
ที่ไพวันอยู่นาน้องพื้นเฮ็ดสามถุงนา
ข้าวเขาเจ้างามบ่เด้อ ข้าวเขาเจ้างามได้น่ะนะ
เอาเฮ็ด อืมนั่นละเอาเฮ็ดขายนะเขาจ้างละปีบ่ได้เมื่อยนะเขาก็มือแล้ว ดำนาจ้ะเกี่ยวกับแป๊บเดียว
เฮ็ดนาบ่แม่นง่ายๆพี่น้อง เพื่อสิได้ข้าวเนาะ
เดี๋ยวเรามาเลยเหลือสองมือ
เพื่อสิดำแล้วเพื่อสิ
เหลือมือสองมือ
ไล่ค่าน้ำมันน้ำหยังแหละ คันคนครอบครัวน้อยก็ซื้อเอาดีกว่าเนาะ
เจ้าดูแห้งอะนะ
เหลืออีกรถสุดท้ายก็เบิดแล้วพี่น้องข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเจ้านี่ไหลแล้วประมาณสามรถเนาะลอย ลงไปเอาอีกรถหนึ่งก็เป็นสาม กองใหญ่ป่ะพี่น้อง กาวสิได้จากสอบเนาะ สิบ่ได้บ่สาวสอบสิบกว่าสอบสาวสอบ
บ่ได้ดอก ประมาณสิบกว่านะคืออยู่
ปีแล้วเขาได้จากสอบวะเฮ้ย
ได้เก้า
เขาเจ้านะ ปีแล้วได้เก้าพี่น้อง
ปีนี้สิมองสิบสองแหละเพอ
ปีนี้ ถ้ารุ่นอีกเนาะ ว่าสิได้จากสอบเขาเจ้านี่ ปีแล้วได้เก้า ปีนี้เขาเจ้างามกว่าปีที่แล้วเด้
น่า
สิได้อยู่ดอกสิบปลายเนาะ
ปกติยาว
เขา จะเห็นแล้วเม็ดเขานะ เบิ่งแน่เม็ดเขา มันเป็นมันเป็นอ้วนๆอ่ะปั๊มๆสั่นๆ
เป็นยัง
สั่นสั่น
มันขาวบ่ยาวเนาะ
เออ
มาไปซื้อ
เขาไปเบิ่งเอ้าเม็ดเขาก็บ่ค่อยยาวเป็นอุ้มปุ่มอยู่เด้
แต่ก่อนคือว่าเม็ดขาวนะเขายาวๆเลยพันเก่า
แม่น
เออพี่น้องได้มาเบิ่งเม็ดขาว
ก็เขาปีที่แล้วนี่แล้ว ปีนี้ผัดมันอยาก มันอยากเห็นอป้อมอยู่เด้พี่น้อง
เม็ดมันปุ่ม
แม่นนี่
จะสิได้หน่อยได้หลายเด้อ
เม็ดมันอยากเป็นปุ่ม
มันกลายพันธุ์
มันสายพันธุ์บ่
ๆมันหลายปีแต่บ่
ไปเฮิงหลายปีแล้วพ่อให้เปลี่ยน
มันอยากสั่นลงอะนะแต่มันกระดกคือเก่าแต่มันสั่นลงเป็นเม็ดอมปุ่ม
หอมมะลิไทยนะ เขาหอมมะลิไทยนะแซ่บเนาะ
หอมอ่อนบ่
นี่แล้วหอมมะลิ
มันคือของเขาเลย ที่บ้านมันไม่ได้ซื้อกินเนาะ ให้กับไปอย่าง
อืม
มันจะยากบ่
การ
มันเป็นอะไร
ซื้อกิน
ข้าวเจ้าก็พอซื้ออยู่พี่น้อง
ซื้อแพงเลยบัด
อืม
ซื้อเขาเจ้าน่ะแพงเด้อเนี่ย
หอม
แม่น
สอบอะไรวะสอบหน่อยๆ
บอกกระสมมันแพงอยู่พี่น้องข้าวเจ้านะเพราะมันมันงามแต่มันบ่ได้ข้าวเท่าข้าวเหนียวเด้ ห่วงมันบ่หลาย
เขาละใส่เอาพอเขามากินข้าวเจ้า
เม็ดมันบ่หลาย แม่น
ในเงื่อนน่ะกินข้าวเจ้าตลอดเลย
คันเฮาใส่ข้าวเจ้าหลายไห้มันบ่ได้ข้าวเด้ คือข้าวกองบักใหญ่มันก็ได้บ่หลาย คันข้าวเจ้า ข้าวเหนียวมันก็สิได้หลายกว่าเนาะ
ใส่ ซอง ซองสำรวจเนาะ
ก็เลยบ่มีไผใส่หลายใส่พอแต่ได้กินครับพี่น้องข้าวเจ้า
เวลาไอ้เจ็บแล้วนี่ เขียนเขียน
ไข่คิดหาปะ
หาบ่
หาสอบ
เอาผู้ใดเดาถือ เดี๋ยวให้เห็นกองเขาอีกรอบสุดท้ายก่อน คอยเอาประมาณ สิบสี่
ที่ ปั่นก่อนเด้อสิฮู้
พรมาสิบห้าพี่น้องชะลอยได้เอาสิบหกบ่
ต่อสิบสามไป
หลุดลงมา
เออ
สลอยว่าสิบสามพี่น้อง บอยว่าสิบสี่พ่อน่ะสิบห้า เอาผู้ใดสิแม่นเนาะ
ทั้งลุ่ม รถอัดเพื่องมึงเลยพี่น้องเขาเจ้าซื้อไปไว้ เขาเจ้าไปอัดเอาเพื่องเขาเจ้าซื้อเป็นกองแล้วก็เอาไปไว้ยามน่ะเนาะ ยามดำนานะพี่น้องขายแพงได้ก่อนละสี่สิบห้าสิบบาทผู้ได้น่ะ
สิบบาท
อ่ะ เขาเจ้าไปขาย เขาเจ้าก็ไปใส่โฮงไว้คือโฮงสีเขาไปกองกองไว้
เจ้าได้เครื่องมาแบบนี้นะเขาเจ้าซื้อซื้อเอาเลย เขาเจ้าอัดร้อยนะเขาเอาเจ็ดสิบหรือหกสิบ
โอ้ยอยากลงนำ แดดกระแดด ไม่ใช่หอม โอ้ยทั้งลูกทั้งเต้า เร่งค้นเข่าเนาะ พี่น้องจ้าได้มาวันนี้สลอยสิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจเบิดสุขุสุคนพี่น้องที่ติดตามเนาะสบายดี